ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกับครูพี่นันอีกในหนังสือ Close Up หน้าที่ สี่สิบเก้า นะครับ Close Up เล่ม สาม นะครับผม เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือหัวข้อ J นะครับนะ Modals อ่าสองก็คือมาต่อเรื่อง Modal Verb กันต่อนะครับนะ คำสั่งก็บอกว่า read ให้อ่าน the sentences ประโยคต่างๆ and และ underline ให้ขีดเส้นใต้นะครับ the modal verb ก็คือคำ modal verb หรือว่ากริยาช่วยชนิดหนึ่งนั่นเอง You นะครับ have to คุณครูก็ขีดเส้นใต้ให้แล้วนะครับว่า have to ซึ่งเป็น modal verb นะครับ You have to wear คุณจำเป็นต้องสวมใส่ a helmet หมวกกันน็อกนะครับ when เมื่อ you go climbing เมื่อคุณไปปีนป่ายเขานะครับนะเหมือนในรูปนี้นะครับ ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย ข้อที่สอง you must นะครับ must กับ have to แปลเหมือนกันเลยนะครับนะ แล้วก็ใช้แทนกันได้นะครับนะขอเน้นนะครับระหว่าง have to กับ must นี่ใช้แทนกันได้ทุกกรณีเลยนะครับ must wear คุณจำเป็นต้องสวมใส่นะครับ a life jacket นะครับก็คือเสื้อชูชีพ when เมื่อ you go sailing เมื่อคุณไปแล่นเรือนะครับ ข้อที่สาม you mustn't นะครับ must must not นั่นเองนะครับนะย่อเป็น mustn't ก็คือไม่จำเป็นต้อง ride นะครับขี่นะครับเออ bike ในที่นี้ก็คือจักรยานยนต์อ่าจักรยานนะครับนะรถจักรยานอ่า bike ในที่นี้ข้อข้อสามนะครับไม่ใช่อ่ามอเตอร์ไซค์นะครับนะต้องแปลว่าจักรยานนะครับเดี๋ยวคุณครูขอแก้ไขหน่อยนะครับนะถ้าใส่มอเตอร์เข้าไปด้วยนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้า bike เฉยๆนี่หมายถึงจักรยานนะครับคุณนะครับไม่ต้องเวลาจักรยานนะครับ ความหมายเวลาแปลนะครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่าคุณไม่ต้องขี่จักรยานโดยปราศจากหมวกกันน็อกนะครับ ก็เลยมาแปลให้เป็นภาษาไทยที่เข้าใจง่ายก็คือ คุณไม่ต้องอ่าขี่จักรยานถ้าปราศจากหมวกกันน็อกนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกห้ามขี่จักรยานเด็ดขาดนะครับ ความหมายอย่างนั้น ข้อที่สี่นะครับ you needn't นะครับ need ก็เหมือนกันนะครับ แปลว่าจำเป็นต้อง แต่ถ้าใส่ not เข้าไปนะครับ หรือตัวย่อ needn't คุณไม่จำเป็นต้องนะครับ put light ก็คือเปิดไฟนั่นเอง on your bike เปิดไฟที่รถจักรยานนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ในที่นี่เปลี่ยนเป็นจักรยานหมดเลยนะครับนะคุณครูลืมเปลี่ยนนะครับนะเป็นจักรยานนะครับ จักรยานก็มีไฟด้วยนะครับนะไม่เป็นไร คุณไม่ต้องเปิดไฟจักรยานนะครับ ถ้าคุณไม่ขี่ในที่มืดนะครับ if you don't ride in the dark dark นะครับแปลว่าที่มืด You don't have to นะครับ have to นะครับนะเป็นอ่า phrasal verb นะครับ แปลว่าต้องนะครับ แต่ถ้าเมื่อใส่ not เข้าไปนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น don't have to นะครับนักเรียนนะ ไม่มี have to not นะครับนะต้องเปลี่ยนเป็น don't have to จำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นปฏิเสธเนี่ยต้อง don't have to You don't have to run คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งนะครับ in the stadium ในสนามกีฬา You can run คุณสามารถวิ่ง on the road วิ่งบนถนนก็ได้นะครับ นี่คือคำแปล และที่ขีดเส้นใต้แดงๆ ทึบๆนะครับ ก็คือคำที่เป็น modal verb นั่นเอง โอเคนะครับ จบหัวข้อ J ไปหัวข้อ K ต่อครับ หัวข้อ K เขาบอกว่า which modals ก็คือ modal verb ศัพท์ไหนนะครับ in J ในข้อ J are used to นะครับ used to แปลว่าใช้เพื่อนะครับ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเคยนะครับนะ แปลว่าใช้เพื่อ ใช้เพื่ออะไรครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สาม นี่หมายถึงนี่นะครับ หนึ่ง หนึ่งถึงห้า นั่นเองนะครับ เช่นข้อหนึ่งนะครับ ใช้เพื่อ say that เพื่อบอกว่านะครับ say that แปลบอกว่า it is a rule มันเป็นกฎระเบียบกฎเกณฑ์ to do ในการที่จะต้องปฏิบัติตาม something บางสิ่งบางอย่าง หรือวงเล็บว่าเป็น obligation obligation แปลว่าข้อปฏิบัติ ข้อควรปฏิบัติ หรือแปลว่าเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัตินะครับ หรือแปลว่ากฎข้อบังคับก็ได้ นี่คือข้อ A เพราะฉะนั้นกฎข้อบังคับที่จะต้องปฏิบัติตามก็คือข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง นะครับ นั่นก็คือเห็นไหมครับ ข้อ หนึ่ง บอกว่าคุณต้องสวมหมวกกันน็อกเมื่อคุณปีนเขา คุณต้องนะครับสวมเสื้อชูชีพเมื่อคุณแล่นเรือเห็นไหมครับ เป็นกฎข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติตาม ก็เลยตอบข้อ หนึ่ง ข้อ สอง โอเคนะครับ ส่วนข้อ B say that เป็นการบอกว่า it is not necessary necessary แปลว่าจำเป็น it is not ก็คือไม่จำเป็น to do ที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับ something ในบางสิ่งบางอย่างอ่า but นะครับวงเล็บแต่ว่า you can if you want แต่คุณก็สามารถปฏิบัติตามได้ถ้าคุณต้องการ แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ นั่นก็คือข้อ สี่ ข้อ ห้า เขาไม่บังคับนะครับ แต่คุณจะปฏิบัติตามก็ได้ นั่นก็คือข้อ สี่ you needn't put light คุณไม่ควรเปิดไฟ on your bike บนจักรยานของคุณนะครับ ในที่นี้บนจักรยานของคุณก็หมายถึงว่า put light on เนี่ยโทษทีนะครับนะไม่ได้แปลว่าบนนะครับ ในที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าบนนะครับตัวทีนะที่คุณครูแปลให้นี่ คือคุณครูแปลตามคำศัพท์นะครับ put on นะครับนะแปลว่าเปิดนะครับ put light on หมายถึงว่าเปิดไฟ คุณไม่ควรเปิดไฟนะครับ จักรยานของคุณถ้าหากว่า don't ride in the dark ถ้าคุณไม่ได้ขับขี่ในที่มืดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยนะครับนะในที่สว่างก็บังคับให้เปิดนะครับ แต่นี่เมืองนอกเขายังไม่บังคับ นั่นก็คือไม่ได้เป็นข้อบังคับนะครับ นักเรียนจะปฏิบัติตามหรือไม่ก็ได้นะครับ ข้อ สี่ ข้อ ห้า ก็เหมือนกันนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งในสนามกีฬา นักเรียนจะปฏิบัติตามก็ได้ ไม่ปฏิบัติตามก็ได้นะครับนะนั่นก็คือเป็นนี่นะครับนะ say that it is not necessary to do something นะครับ ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามก็ได้นะครับ หรือวงเล็บนักเรียนจะปฏิบัติตามก็ได้ข้อสี่ข้อห้า ข้อ C นะครับ say that เป็นการบอกว่า something บางสิ่งบางอย่างนั้น is not allowed ก็คือไม่ได้รับการอนุญาตนะครับให้กระทำ forbidden นะครับ หรือเป็นข้อห้ามตายตัวเลยนะครับ นั่นก็คือข้อสามนะครับ ข้อ สาม you mustn't ride a bike without a helmet นะครับ คุณนะครับไม่ควรขับขี่จักรยานโดยปราศจากหมวกกันน็อกนะครับนะ นี่ก็คือข้อที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับนะ ก็เลยเป็นข้อ สาม เป็น forbidden นะครับ หรือว่า is not allowed นะครับนะ ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองนะครับ จบนะครับข้อ K ไปข้อ L ต่อนะครับ ข้อ L นะครับ complete คำสั่งนะครับ บอกว่าทำให้สมบูรณ์ทำอะไรครับ the rule และกฎเกณฑ์ with ด้วย the correct modal ก็คือ modal verb ที่ถูกต้องอีกนั่นแหละอีกนั่นเองนะครับ modal verb ที่เขาให้มาก็มี mustn't นะครับ มี neither มี have to มี must แล้วก็ don't have to นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคำศัพท์คุณครูก็นำมาเติมให้แล้ว อย่าลืมนะครับคือ have to กับ must ใช้แทนกันได้นะครับ เหมือนข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับ have to เนี่ยเราจะตอบว่า must ก็ได้นะครับนะ ให้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ must เราใช้เป็น have to ก็ได้ โอเค เรามาแปลกันนะครับ we use must and have to to express เห็นไหมครับ เราใช้ must หรือใช้ have to to express เพื่อที่จะแสดง obligation ก็คือกฎระเบียบข้อบังคับนะครับ ที่แปลว่าต้องนะครับ ต้องปฏิบัติตาม we use เราใช้ mustn't นะครับ แปลว่าไม่ต้อง นั่นก็คือ to say that เพื่อที่จะบอกว่า something บางสิ่งบางอย่างนั้น is not allowed เป็น passive voice นะครับนะไม่ถูกได้รับการอนุญาต วงเล็บนะครับ negative obligation ก็คือเป็นข้อควรปฏิบัติที่อ่าเป็นข้อควรที่ไม่เป็นเป็นข้อห้ามที่ไม่ควรปฏิบัติแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ negative obligation เนี่ย นะครับ เป็นข้อห้ามที่ไม่ควรปฏิบัติ เป็นกฎข้อบังคับไม่ใช่ข้อห้ามนะครับ เป็นกฎข้อบังคับหรือเป็นระเบียบที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับ แปลว่าอย่างนั้นคำว่าไม่ควรปฏิบัติในที่นี้ก็คืออเขาบอกว่าห้ามตกปลาอย่างนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราต้องปฏิบัติตามนะครับนะความหมายของคำว่า negative obligation เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเขาห้ามตกตกปลาแล้วเราไปตกอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ความหมายของคำว่า negative obligation นะครับนักเรียน คือห้ามตกปลาเนี่ยประโยคนี้เขาเรียกว่า negative obligation เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับนะ จะได้เข้าใจง่าย ๆนะครับ โอเค เห็นภาพนะครับนะอ่ะมาต่อนะครับ but to show แต่นะครับในการที่จะแสดงให้เห็นว่า there is no obligation การที่ไม่มีนะครับเงื่อนไขหรือกฎข้อบังคับหรือ or necessary นะครับไม่จำเป็นต้องนะครับไม่จำเป็นต้องต้องกระทำให้เราใช้ needn't กับ don't have to นะครับนะ needn't นะครับไม่จำเป็นต้องทำนะครับ don't have to ก็ไม่จำเป็นต้อง นี่คือคำแปลนะครับ นั่นก็คือเป็นประโยคคำสั่งต่างๆนะครับนะถ้าเราบังคับสั่งเราก็ใส่คำว่า must เช่น you must wear your shoes all time in uh, school in the school คุณ must คุณต้องสวมรองเท้าอยู่ตลอดเวลาในโรงเรียนอะไรทำนองนี้นะครับเนี่ย must หรือถ้า needn't นะครับ you needn't wear your shoe หรือว่า put on your shoe in your classroom นะครับคุณไม่จำเป็นต้องสวมรองเท้าในห้องเรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ you don't have to put on your shoes on your classroom นะครับ ใช้ needn't หรือ don't have to ก็ได้ โอเคนะครับ นี่คือหลักการใช้ phrasal verb อ่า modal verb โทษทีครับ ไม่ใช่ phrasal verb นะครับ modal verb เอาไปต่อครับผม Junior Park Run นะครับ Junior แปลว่าอะไรครับนักเรียนแปลว่ารุ่นเล็กนะครับนะ Park ก็คือสวนสาธารณะ Run แปลว่าวิ่ง นั่นก็คือชื่อบัตรงานนะครับ ก็คือเชิญมาวิ่งในสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นรุ่นเล็กๆนะครับ ก็คือรุ่นเด็กๆนะครับนะเป็นการจัดการวิ่ง Do you like running นะครับ เป็นการพาดหัวนะครับว่าคนที่จะมาวิ่งเนี่ยนะครับ เป็นคนชอบในการวิ่งหรือเปล่านะครับนะ Do you like running เดี๋ยวนะครับนะคุณครูเลื่อนเมาส์มองไม่เห็นนะครับนะนี่นะครับ Do you like running คุณชอบการวิ่งหรือเปล่า or หรือ Do you enjoy running หรือคุณสนุกสนานกับการวิ่ง race กับการแข่งขันการวิ่งนะครับ against นะครับหมายถึง วิ่งแข่งกันนะครับนะ against แปลว่าปะทะนะครับ แปลว่าปะทะ แปลว่าต่อสู้ แปลว่าเจอกันนะครับกับ your friends ก็คือวิ่งแข่งกันกับเพื่อนๆของของคุณนั่นเองนะครับ คุณชอบหรือไม่นะครับ ในการจะวิ่งแข่งกับเพื่อนๆของคุณ ถ้าคุณชอบนะครับ come เชิญเลยครับนะ to Green ให้มาที่ Green Park นะครับ Green Park ก็คือสวนสาธารณะชื่อ Green นะครับนะ ในการร่วมการวิ่ง สอง กิโลเมตรนะครับ ชื่อการวิ่งว่า Junior Park Run วิ่งทุกๆวันเสาร์นะครับ เวลา สิบ โมงเช้านะครับ สิบ เอ เอ็ม มีกฎระเบียบดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง Junior Park Run นะครับ การวิ่ง Junior Park Run นั้น is for มีไว้สำหรับ children เด็กๆ เท่านั้นนะครับ age อายุ between ระหว่าง สี่ ถึง สิบสี่ เท่านั้นนะครับนะอายุอื่นไม่ได้นะครับ สี่ Runner นะครับ ผู้วิ่งทั้งหมดนั้น need a parent นะครับจำเป็นต้องนำพ่อแม่มาด้วยนะครับนะ ต้องขอไปด้วยนะครับ คุณครูขีดอาจจะไม่ค่อยตรงเพราะว่ามองเมาส์ไม่ค่อยเห็นนะครับ มันเล็กเหลือเกิน ถ้าไม่นำพ่อแม่มาก็ต้องนำ adult นะครับนำผู้ใหญ่นะครับนะผู้ใหญ่ในที่นี่ไม่ได้หมายความว่าผู้ใหญ่กำนันอะไรไม่เกี่ยวนะครับนะก็คือญาติผู้ใหญ่นั่นเองนะครับนะ at the race เข้ามาร่วมในการแข่งขัน แต่ผู้ใหญ่ไม่ได้แข่งนะครับนะมาเป็นผู้ช่วยเหลือนั่นเองนะครับ to watch นะครับเพื่อดู them พวกเด็กๆนะครับ เพื่อดูก็คือเพื่อดูแลนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปก็คือ no bike ห้ามรถจักรยานนะครับ or scooter ก็คือรถสกูตเตอร์ห้ามนำมาด้วยนะครับ มาวิ่งอย่างเดียวนะ ข้อต่อไปก็คือ no dogs นะครับห้ามนำนำสุนัข allowed no dog allowed ก็คือไม่ได้รับอนุญาตนะครับ allow แปลว่าอนุญาตนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตให้นำสุนัข in the race เข้ามาร่วมในการวิ่งแข่งขันนะครับ ห้ามนำสุนัขมาด้วยนะครับ no need to bring water นะครับ ไม่จำเป็นต้องนำน้ำดื่มมาด้วยนะครับ ขีดนะครับ หมายถึงว่า we have a water เรามีน้ำดื่มให้อ่าเรามีสถานีน้ำดื่มนะครับ water station ให้ halfway นะครับ ระยะทางการวิ่ง สอง กิโล เพราะฉะนั้น halfway แปลครึ่งทาง ในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร เราก็จะมีหน่วยสถานีน้ำดื่มบริการให้ฟรีนะครับ และข้อสุดท้ายก็คือ enter is free นั่นก็คือ enter แปลว่าเข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมการวิ่งในครั้งนี้ฟรีนะครับ ไม่เสียเงิน ถ้าต้องการ for more information ก็คือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ให้โทรมาที่เบอร์นี้นะครับ นี่คือการแปลนะครับ ที่คุณครูแปลไปทั้งหมดอยู่นี่นะครับนะ นี่คือหัวข้อที่คุณครูแปลหมดเมื่อกี้นะครับ โอเคมาต่อหัวข้อ M หัวข้อต่อไปนะครับ คือ complete ทำให้สมบูรณ์ the rule กฎเกณฑ์สำหรับ Junior Park Run นะครับ ก็คือการวิ่ง Junior Park Run using โดยการใช้นะครับ ใช้คำว่า must mustn't นะครับ don't และก็ have to อ่า don't have to ตัวทีครับ don't have to เป็นศัพท์เดียวนะครับนะ มาใช้เติมลงไปในหัวข้อทั้ง หก ข้อ อย่าลืมนะครับคำว่า must กับ have to นะครับนะใช้แทนกันได้เหมือนที่คุณครูบอกในเบื้องต้นนะครับ must นะครับ mustn't and don't have to แต่ในที่นี้เขาให้มา สามคำนะครับ คือคำว่า must แล้วก็ mustn't แล้วก็ don't have to เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้คำว่า have to นะครับนะใช้ must เฉยๆนะครับ โอเคครับผมมาดูข้อที่หนึ่งกัน You must be age between four and fourteen to race. You คุณนะครับ must ต้อง be เป็นนะครับ be age ก็คือต้องเป็นคนที่มีอายุ between ระหว่าง สี่ ขวบนะครับถึง สิบสี่ ปี to race เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ race แปลว่าการแข่งขัน You แปลว่าคุณนะครับ mustn't แปลว่าไม่ต้องนะครับ use bikes ใช้จักรยานนะครับ or scooter รถสกูตเตอร์ in race in the race ในการแข่งขัน ข้อที่ สาม you don't have to นะครับ แปลว่าอะไรครับ don't have to แปลว่าไม่จำเป็นต้อง to bring นำ water ก็คือน้ำดื่มนะครับ There is a drink station เขามีสถานีน้ำดื่มให้ at first kilometer ก็คือในกิโลเมตรที่ หนึ่ง ก็คือครึ่งทางนั่นเอง เพราะเป็นการแข่งขัน สอง กิโลเมตร ข้อที่ สี่ Dogs mustn't join the race สุนัขนะครับไม่จำเป็นต้องเข้ามาร่วมในการแข่งขันนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ข้อที่ห้า you must นะครับคุณต้องนะครับ come with adult ต้องมาวิ่งพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะกำนันไม่ต้องนะครับนะแหมคุณครูก็ใส่มุกเข้าไปนะครับ ผู้ใหญ่ก็คือผู้ดูแลนั่นเองนะครับนะนะครับ มาคนเดียวไม่ได้นะครับนะเผื่อเป็นลมเป็นแล้งนะครับ เจ้าหน้าที่ดูไม่ทันว่ากันไปนะครับนี่คุณครูเสริมเข้าไป You don't have to นะครับ คุณไม่จำเป็นต้อง pay ก็คือเสียค่าใช้จ่ายนะครับ to do ก็คือมาร่วมนั่นเองนะครับคำว่า to do ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าทำนะครับนะ มาร่วม Junior Park Run ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ก็คือฟรี นี่คือคำแปลนะครับ หัวข้อ M คุณครูเติมให้เรียบร้อยหมดแล้ว ไปหัวข้อ N ต่อไปครับ หัวข้อ N เขาบอกว่า complete ให้ทำทำให้สมบูรณ์นะครับ the dialogue บทสนทนา with ด้วย must นะครับ ให้เติมคำว่า must แล้วก็ mustn't ให้เติม don't have to หรือเติม have to ข้อนี้นะครับแหมคุณครูนี่ เน้นมาตั้ง สาม หัวข้อ ในหัวข้อนี้นะครับเจอแล้วนะครับนะคือ must กับ have to เนี่ยแทนกันได้นะครับนะใช้แทนกันได้เลย เพราะฉะนั้นข้อไหนที่ตอบ must นะครับเนี่ยนะเรานักเรียนตอบว่า have to ก็ได้นะครับนะไม่ผิดนะครับนะใช้แทนกันได้สองศัพท์นี้เนี่ยข้อไหนที่เติม have to นะครับนักเรียนเปลี่ยนเป็น must ก็ได้นะครับ แต่ข้อ สอง นี้นะครับไม่ได้นะ ข้อ สอง นี้ have to ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น must ไม่ได้นะครับนะ เพราะอะไรครับ เพราะมันข้อนี้เป็นคำถามนะครับนะ เป็นคำถาม do I have to ได้นะครับนะ have to นี่ถือว่าเป็นคำกริยานะครับ เมื่อเป็นคำถามก็ใช้เอานำเอา verb to do มาช่วยนะครับ แต่ must นะครับเป็น modal verb นะครับนะ เพราะฉะนั้นตั้งเป็นประโยคคำถาม do I must ไม่ได้นะครับนะ ต้อง do I have to เท่านั้น โอเคนะครับสำหรับข้อนี้นี่คือหลักไวยากรณ์เอามาแปลกันก่อนนะครับ ข้อที่ หนึ่ง A กับ B คุยกันนะครับ A บอกว่า should I buy a tennis racket ฉันนะครับควรซื้อนะครับ ไม้ตีเทนนิสหรือเปล่านะครับ ใช่หรือไม่นี่นะครับคำแปล B ก็บอกว่า you don't have to คุณไม่จำเป็นต้อง buy a new one ไม่ต้องไปซื้ออันใหม่แล้วนะครับ you can borrow นะครับ คุณสามารถขอยืมนะครับ borrow แปลว่าขอยืม mine ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเหมืองแร่นะครับนะ mine แปลว่าเหมืองแร่ก็ได้ แปลว่าของฉันนะครับ my ตัวนี้นะครับเป็น possessive pronoun นะครับ เป็นคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องมีคำนามตามหลังนะครับ นั่นก็คือย่อมาจาก my my racket นั่นเองนะครับ ก็ต่อย่อเป็น mine เฉยๆ ข้อ สอง นะครับ A ถาม B นะครับ A บอกว่า do นะครับ ต้องมี do เหมือนที่คุณครูเฉลยไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นตั้งเป็นประโยคคำถามนะครับนะต้องมี do เข้ามาช่วย เพราะ have to นี่ถือว่าเป็นเสมือนหนึ่งเป็นคำกริยานะครับนะ ถึงจะเป็น modal verb ก็แล้วก็ modal verb ก็แปลว่ากริยาช่วยนะครับ เป็นกริยาชนิดหนึ่งนะครับนะ Do I have to wear boot ฉันจำเป็นที่จะต้องสวมรองเท้าบูท for สำหรับ my riding lesson นะครับ riding lesson ในที่นี้หมายถึงเรียนการขี่ม้านะครับ ไม่ใช่ขี่รถนะคำว่า riding เนี่ยไม่ไม่ได้หมายถึงขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่จักรยานนะครับ คือขี่ม้าอย่างเดียวนะครับ riding lesson เนี่ยนี่ข้อสองนะครับ คุณครูมาแปลให้แล้วคือขี่ม้านะครับ B ก็บอกว่า yes นะครับ คุณต้อง you need uh, you have to คุณจำเป็นต้อง wear riding boots riding boots เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือรองเท้าขี่ม้านะครับนะไม่ใช่รองเท้าอ่าบูททั่วๆไปนะครับนะ riding boots ก็คือรองเท้าขี่ม้านั่นเอง ข้อที่ สาม นะครับ athletes นะครับแปลว่านักกรีฑาก็ได้ แปลว่านักกีฬาก็ได้นะครับ don't have to ไม่จำเป็นต้อง practice ซ้อมนะครับนะแปลว่าซ้อมคำว่าฝึกหัดในที่นี้คือซ้อม every day ทุกวัน B ก็บอกว่า that's right นั่นเป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ every everybody ทุกๆคนนั้น has to rest sometime นักเรียนดูคำไวยากรณ์ตรงนี้นะครับนะเขาบอกว่าให้เติม have to ให้เติม mustn't ให้ให้เติม don't have to หรือเติม must แต่ตรงนี้ทำไมเติม has to อ่าเพราะฉะนั้น has to ในที่นี้ก็คือ have to นั่นเอง แต่ต้องเปลี่ยนไปตามประธานนะครับนะ เพราะประธานเป็น everybody นะครับ everybody เนี่ยเป็นเอกพจน์นะครับนักเรียนเป็น singular นะครับ S I N นะครับ G U L A R นะครับเป็น singular เป็นเอกพจน์ เมื่อเป็นเอกพจน์นะครับ จาก have to ก็ต้องเปลี่ยนเป็น has to นะครับจำไว้เลยนะ ตรงนี้พิเศษหน่อยนะครับ rest ในที่นี้แปลว่าพักผ่อนนะครับ ถูกต้องทุกๆคนนั้นต้องนะครับ has to แปลต้องต้องพักผ่อนนะครับ บางเวลาคือต้องพักผ่อนบ้างนะครับ ไม่ใช่ซ้อมทุกวัน แปลว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือคำแปล ข้อที่สี่นะครับ Can I go to an exercise class at the sports center? ฉันนะครับสามารถไปที่ห้องเรียนการออกกำลังกายนะครับ หรือหลักสูตรการออกกำลังกายที่ศูนย์การกีฬาได้หรือไม่นะครับ เป็นคำถาม can ได้หรือไม่ B ก็ว่า you must คุณต้องนะครับ อย่าลืมนะครับ must เนี่ยนักเรียนเปลี่ยนเป็น have to ก็ได้นะครับนะ Become a member first คุณต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ ถึงจะไปเรียนที่ Sport Center ได้ ข้อที่ ห้า you mustn't run around the swimming pool. It is dangerous. คุณนะครับ mustn't ไม่จำเป็นต้องวิ่งนะครับ around ไปรอบๆ swimming pool สระว่ายน้ำ It is dangerous เพราะมันอันตรายเหลือเกิน B ก็ว่า that's okay, sorry โอเค ขอโทษด้วยนะ ข้อที่ หก นะครับข้อสุดท้าย If you're under fourteenถ้าคุณอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีนะครับ you must คุณต้อง bring นำ an adult นำผู้หลักผู้ใหญ่มาด้วยนะครับ with you นำมาพร้อมกับคุณ to football match มาเพื่อการแข่งขันฟุตบอล เพราะอะไรครับ เพราะ it is a rule เพราะมันมันมันเป็นกฎเกณฑ์กฎข้อบังคับนะครับนะว่าต้องนำผู้ปกครองมาด้วย อันนี้เป็นกฎข้อบังคับของเขานะครับนะ เราต้องปฏิบัติตาม B ก็บอกว่าโอเค ไม่เป็นไร I will ask my grand granddad ask นะครับในที่นี้แปลขอร้องนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าถามนะครับนะ ขอร้องนะครับ คุณปู่หรือคุณตาของฉัน to come with me ให้มาพร้อมกับฉันนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ โอเคนะครับนะ อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ แต่คุณครูก็เฉลยให้หมด แล้วก็บอกหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ ตามสโลแกนการสอนของคุณครูนะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบน เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดและคุณอาจจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ ห้าสิบ นะครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.